ได้เวลาทันเศรษฐกิจกับสุภวรรณโตนะคะ คุณผู้ชมคะท่ามกลางเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทกำลังถูกจับตามองแบบไม่กระพริบ หลังจากที่คณะอนุกรรมการชุดเล็กมีการปรับเงื่อนไขใหม่นะคะ อยู่ระหว่างหานิยามคนรวยค่ะ แปลว่าคนอายุ สิบหก ปีขึ้นไปอาจจะไม่ได้รับเงินทุกคนแล้วนะคะ แน่นอนว่าโครงการนี้เป็นโครงการใหญ่แล้วค่ะ รัฐบาลวางงบไว้สูงด้วย ห้าแสนสี่หมื่น ถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาท วันนี้ทันเศรษฐกิจนะคะชวนคุณผู้ชมขยับไปดูกันหน่อยค่ะ ขยับไปตรวจแถวโครงการอื่นของรัฐบาลเศรษฐากันบ้างนะคะ ไปดูกันหน่อยโดยเฉพาะความเคลื่อนไหวของกระทรวงคมนาคม เพราะไปล้วงดูไส้ในปรากฏว่าแต่ละโครงการมูลค่าระดับแสนล้านบาททั้งนั้นนะคะ วันนี้คุยกันเรื่องนี้เลยค่ะ ตรวจแถวคมนาคมรัฐบาลเศรษฐาทุ่มไม่ต่ำกว่า สามแสนล้านทุกโครงการนะคะ เริ่มต้นแบบนี้กันก่อนค่ะจำได้หรือเปล่านโยบายของคมนาคมที่ถือเป็นนโยบายควิกวินนะคะ คือเรื่องของการลดค่าครองชีพ เราเห็นการประกาศปรับลดค่ารถไฟฟ้านะคะ ยี่สิบ บาทตลอดสายมาแล้วค่ะ ขยับไปดูกันหน่อยนะคะ เราเห็นคมนาคมประกาศออกมานะคะครม.ไฟเขียวเรียบร้อย ลดค่ารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย ถ้าจำกันได้ สิบหก ตุลาคมค่ะ ประชุมครม.ตอนเช้า สิบเอ็ด โมงปุ๊บ มีผลทันทีเลยนะคะเราได้เห็นรัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีคมนาคมลงพื้นที่ไปเลยค่ะ โชว์แบงค์สีเขียวใบเดียวนั่งรถฟรี ยี่สิบ บาทตลอดสายนะคะ แล้วมีการอนุมัติมา สองสายแรกคุณผู้ชมคะ นี่เลยค่ะ สายสีแดงนะคะ บางซื่อรังสิต บางซื่อตลิ่งชัน อีกสายหนึ่งเป็นสายสีม่วงละค่ะ เตาปูน คลองบางไผ่นะคะ อันนี้เป็นสองสายแรก รัฐบาลบอกว่าจะเดินหน้าในการเจรจาต่อเนื่องเพิ่มเติมนะคะ ระยะถัดไปเนี่ยวางแผนเอาไว้ สีเขียวสีน้ำเงิน สีชมพู รวมไปถึงสีเหลืองค่ะ ที่สำคัญคมนาคมก็มีแผนว่าจะบูรณาการนะคะ ต่อไปให้ใช้แบบระบบตั๋วร่วมไง ระบบตั๋วใบเดียวให้ใช้เหมือนต่างประเทศ อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องเดินหน้าต่อนะคะ ประชาชนรออยู่เหมือนกัน ขยับไปดูต่อคุณผู้ชม รถไฟฟ้าไปแล้วมาดูรถยนต์ไฟฟ้ารถ อี วี กันบ้างนะคะ ตามแผนของคมนาคมบอกเลยนะคะ รถ อี วี สาธารณะในกรุงเทพมหานครค่ะตอนนี้เราเห็นในประมาณ สองพัน คันที่วิ่งกันอยู่นะคะ ตามแผนบอกว่าภายใน สาม ปีจากนี้ก็คือในปี หกเก้า จะเพิ่มขึ้น จะเพิ่มขึ้นนะคะ จาก สองพัน คันเนี่ยขยับขึ้นมาเป็น หกพัน คันค่ะ ตัวเลขขยับมากขึ้นนะคะ แล้วจากนั้นค่ะเราอาจจะได้เห็นรถแท็กซี่ไฟฟ้าในกรุงเทพมหานคร อันนี้เป็นแผนของคมนาคมนะคะ ขยับไปดูกันต่อคุณผู้ชม คือถ้าพูดถึงเรื่องรถ อี วี นะ ล่าสุดอัปเดตแบบนี้แล้วกันไงนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเนี่ยนั่งหัวโต๊ะเป็นการประชุมบอร์ด บอร์ด อี วี ชุดใหม่นะคะ ที่ต้องจับตามองกันเนี่ยเพราะว่ามีคณะกรรมการร่วมอีกประมาณสัก สิบเจ็ด ท่าน มีฝั่งของรัฐมนตรีหลายท่านนะคะ มีภาคเอกชนด้วย หนึ่งในนั้นไปตรวจแถวดูรายชื่อ มีรายชื่อของคุณอาทิตย์นันทวิทยาค่ะ ซี อี โอ ของ เอส ซี บี เอ็กซ์ นั่งเป็นกรรมการด้วย ให้จับจ้องกันกรรมการชุดนี้คุณผู้ชมคะเพราะว่าตามรายงานบอกว่าการหารือนัดแรกจะมีการถกกันเรื่องของมาตรการ อี วี สามจุดห้า ค่ะจะมาทดแทนมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ ด้วยนะถามว่าสำคัญยังไงจำได้หรือเปล่าคะส่วนลดรถ อี วี ใครกำลังจะซื้อนะคะเพราะว่าเดิมทีบอกว่าจะลดให้ เจ็ดหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อคันตามรายงานบอกว่าอาจจะมีการหั่นลงแล้วค่ะจะหั่นลงเหลือประมาณสัก ห้าหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทต่อคันนะคะเดี๋ยวมีความคืบหน้าเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะกลับมาดูความเคลื่อนไหวของคมนาคมกันต่อนะคะคมนาคมตามแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานจะไปพัฒนารถไฟด้วยจำได้ไหมคะนายกเพิ่งกลับจากจีนนะคะนายกไปที่จีนเนี่ยไปคุยเรื่องของ One Belt One Road ด้วยนะคะนี่เลยเชื่อมโยงรถไฟความเร็วสูงของไทยจีนค่ะตอนนี้เร่งเชื่อมต่อรถไฟสายกรุงเทพไปนครราชสีมานะคะและก็ไปขยายโครงข่ายรถไฟจากทางเดียวให้เป็นรถไฟทางคู่ รถไฟไปแล้วไปดูต่อนะคะขยับไปดูค่ะ ถนนบ้างทีนี้ค่ะถนนนะคะคมนาคมก็บอกว่าอยู่ระหว่างก่อสร้างโครงการทางหลวงพิเศษบ้านแพ้วปากท่อมีเชื่อมมอเตอร์เวย์นครปฐมไปหัวหินมีเรื่องของการพัฒนาท่าอากาศยานนะคะทั้งสุวรรณภูมิทั้งดอนเมืองทั้งแนวชายฝั่งอันดามันด้วยขยับไปดูต่อค่ะถนนไปแล้วใช่ไหมคะอีกหนึ่งโครงการสำคัญที่ไม่พูดไม่ได้ค่ะโครงการแลนบริดจ์โครงการนี้จะเป็นเหมือนประตูการค้าเชื่อมกันระหว่างอ่าวไทยกับอันดามันนะคะแล้วโครงการนี้ไม่ใช่หลักแสนล้านค่ะโครงการนี้หลักหนึ่งล้านล้านบาทนะคะเดี๋ยวคงจะได้เห็นการลงทุนในเฟสแรก ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทด้วยเพราะโครงการนี้จะมีทั้งนี่เลยท่าเรือน้ำลึกระนองชุมพรนะคะมีทั้งมอเตอร์เวย์รวมไปถึงรถไฟทางคู่โครงการนี้จะเป็นโครงการลงทุนแบบ พี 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 นะคะดึงเอกชนมาลงทุนในไทยโครงการนี้ด้วยแล้วนายกรัฐมนตรีก็กำลังจะไปดึงต่างชาติให้มาลงทุนในโครงการนี้ล่ะค่ะจะเห็นเลยนะคะว่าแต่ละโครงการที่เล่าให้ฟังเนี่ยมีแต่โครงการบิ๊กบิ๊กเบิ่มเบิ่มทั้งนั้นล่าสุดเมื่อวานนี้คุณผู้ชมมีงานของสมาคมผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจนะคะฝั่งของคมนาคมไงก็มีท่านรองนะคะท่านรองปลัดของกระทรวงคมนาคมไงท่านรองสรพงษ์เนี่ยมาร่วมโครงการด้วยท่านรองบอกเลยนะคะจากนี้ต่อไปให้จับตาดูเลยค่ะเพราะว่าการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานเป็นการก่อสร้างรับการลงทุนนะคะเม็ดเงินลงทุนจากนี้เอาเฉพาะในปี หกหกถึงหกเจ็ด จะไม่ต่ำกว่า สามแสนล้านบาทในทุกโครงการเป็นยังไงคะเบิ่มพอหรือเปล่าฉะนั้นจากนี้ต่อไปนะคะเราคงจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพื้นฐานในบ้านเราที่มากยิ่งขึ้นท่ามกลางการถูกจับตาที่ใกล้ชิดเช่นเดียวกันค่ะนี่เป็นทั้งหมดนะคะทันเศรษฐกิจกับสุภวรรณโตค่ะ